A I Talk, presented by Creative A I Division.
ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับ พี เอส ดรธีระสิริธีรกุลนะคะ แล้วก็แซมนริสายาวิระกับตัวหัวข้อประจำสัปดาห์นี้คือเสริมพลัง KM ด้วย Gen เอ ไอ ให้งานง่ายขึ้น สวัสดี พี เอส อีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีครั้งครับ
ก็หัวข้อของเราในวันนี้ค่ะ ก็คือในเรื่องของตัว KM ว่ามันสามารถช่วยจัดการอะไรได้บ้าง แต่พอพูดถึงตัว KM เนี่ย ปัญหาการจัดการ KM ปัจจุบันในองค์กรของเราตอนนี้มีอะไรบ้างคะ พี เอส
ก่อนอื่นเราต้องเล่าก่อนเนาะว่าอ่า แอล เอ็ม คือจริงๆ แอล เอ็ม มันช่วยตอบคำถามได้เนาะแต่ปัญหาของ แอล เอ็ม คือครับอ่าความรู้มันถูก freeze ก็คือมันอ่า train เสร็จเมื่อปีที่แล้วความรู้มันก็ freeze อยู่ปีที่แล้ว แต่ว่ารุ่นใหม่ๆมาก็คือมันสามารถไป search เน็ตได้ มันก็ความรู้มันก็ใหม่ขึ้น แต่มันก็ยังมีข้อจำกัดว่าอ่าคำว่า เค เอ็ม คืออะไรคำว่า เค เอ็ม คือเป็นความรู้ที่อยู่ภายในเนาะเพราะฉะนั้นตัว แอล เอ็ม เนี่ยมันก็ช่วยไม่ได้ แต่ก่อนจะไปถึง แอล เอ็ม ย้อนกลับมาคำว่า เค เอ็ม ก่อน เค เอ็ม ของเราคืออะไร เค เอ็ม ของเราคือเป็นการพยายามที่จะจัดความอ่าความรู้ภายใน ซึ่งจะต้องพยายามหาวิธีเข้าถึงให้ได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีปัญหาอยู่สอง สองอย่างแหละ อย่างหนึ่งก็คือการจัดการความรู้ อย่างหนึ่งการเข้าถึง การจัดการความรู้ก็คืออาจจะรวบรวมความรู้ยังไง จะเอาความรู้มาใส่ยังไง จะเก็บความรู้ไว้ที่ไหนเนาะ อันนี้อันนึงนะครับ เรื่องของการเข้าถึงก็คือเวลาเข้าถึงเนี่ย ถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนถึกๆเลยก็ต้องเป็นคนแฟ้มเนาะ ถัดมาหน่อยก็เป็นแบบอาจจะไปค้นใน directory ในไฟล์ต่างๆ สักพักก็จะมีเรื่องของเอา Search Engine น่ะมาช่วย แต่ปัญหาของ Search Engine ก็คือเรา search ต้องเป็นข้อความมันต้องเป๊ะๆเนาะ แล้วเวลาคำตอบที่ได้คำตอบมันก็จะมาเป็นข้อความเป๊ะๆเหมือนกัน ก็คืออาจจะไม่ได้ตอบคำถามเราโดยตรงด้วยซ้ำนะครับ พอเอา แอล เอ็ม มาช่วยช่วยในการทั้ง generate ความรู้ใส่เข้าไปนะครับ ทั้งการที่ไป search แล้วก็ได้ข้อมูลที่ใกล้เคียงกลับมา แล้วก็อะไรนะ แทนที่เขาจะตอบกลับมาเราเป็น paragraph จากไอตัวบทความเลยอ่ะ มันก็สามารถที่จะแบบใช้คำว่าอะไรนะ เอาไปคิดต่อแล้วก็ตอบในสิ่งที่เราถามได้ประมาณนั้น ก็จะทำให้ตอบได้ตรงคำถามมากขึ้นด้วย
จากตัวเนี้ยค่ะ พอเราอยากจะเอา เอ ไอ เข้ามาช่วยให้การทำ KM ของเราเนี่ยมันง่ายขึ้น มันเข้ามาตอบโจทย์การแก้ปัญหาเหล่านี้ยังไง หมายถึงว่า เอ ไอ อะค่ะ เข้ามาตอบโจทย์ในการแก้ปัญหาของเราในด้าน KM อย่างไรบ้าง พี เอส ช่วยอธิบายในด้านนี้ให้หน่อยนะคะ
ก็ที่เกริ่นไปเมื่อกี้นะครับ ก็ชัดๆเลยก็คืออย่างแรกคือเรื่องของการรวบรวมความรู้เนาะแทนที่จะเป็นรวบรวมเอกสารบางทีมันมีอะไรนะกระบวนการต่างๆนะครับ ที่เป็น expert ของเราที่เรามีข้อมูลมีอะไรต่อมีอะไรเงี้ยการที่เอา เอ ไอ มาช่วยในการรวบรวมตรงนี้ก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นหลายๆง่ายขึ้น เรื่องที่สองคือเรื่องการค้นหาเนาะ ไอตัวนี้ก็ไอตัว แอล แอล เอ็ม เนี่ยก็ไปช่วยค้นหาให้เราได้ แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการสรุปความรู้สกัดความรู้ออกมา ก็คือคำถามของเราอาจจะไม่ได้อยู่ในเอกสารเอกสารเดียวอาจจะไปอยู่ในหลายๆเอกสารเขาก็ไปรวบรวมข้อมูลมาแล้วก็เหมือนกับสร้างเป็นประโยคหรือสร้างเป็นคำตอบให้เราได้โดยตรงอะไรครับ
อ๋อ พี่เอสพอจะช่วยแบบอธิบายเอ่อยกตัวอย่าง use case หรือว่า case study ที่เขาใช้ตัว เอ ไอ เข้ามาช่วยในการทำงานปัจจุบันนี้ได้ไหมคะว่ามี use case จากที่ไหนบ้างที่แบบเห็นชัดเจน
เยอะมากเลยครับอันนี้ก็คือมีคนคือตั้งแต่สมัยก่อนแล้วล่ะตั้งแต่สมัย แอล เอ็ม เริ่มเริ่มมาเนาะคนก็แบบเฮ้ยอย่างนี้มันใช้ได้ซึ่งอ่าเราพูดถึงเรื่อง RAG กันไปแล้วเนาะ Retrieval ออกอะไรนะ Retrieval Augmented Generation <laughs> ผมจำตัวย่อไม่ได้ก็คือเขาก็จะใช้วิธีการที่เอาข้อมูลเนี่ยไปใส่ใน Database แล้วก็เอาตัว แอล เอ็ม เนี่ยไป search ใน Database แล้วก็รวบรวมแล้วก็ตอบคำถามเรามาปัญหาคือไม่ใช่ปัญหาที่ความก้าวหน้าปัจจุบันคือเราอาจจะอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ RAG อีกต่อไปแล้วก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ แอล เอ็ม มันก็พัฒนาขึ้นแต่ก็ก็ก็ลองต้องตอนต้องมานั่ง weight ดูว่าเราจะต้องใช้ RAG ไหมเราจะใช้ แอล เอ็ม ได้ตรงไหมนะครับรู้สึกปวดเราทำกันแต่อย่างอันเนี้ยนะครับอย่าง Vodafone เนี่ยเขาก็เมื่อก่อนก็คือพัฒนาเป็นระบบ RAG เนาะก็คืออ่าเอาความรู้ไปใส่ใน Database แล้วก็ให้ แอล เอ็ม ช่วยค้นหาได้เนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้สาเขาสามารถเอาไปใช้แล้วก็สามารถลดเวลาในการอบรมพนักงานใหม่เวลามีพนักงานใหม่มาเขาลดเวลาในการอบรมไปได้นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นอันต่อไปก็คือของซีเมนต์นี่ก็ใช้ลักษณะเดียวกันเลยก็คือค้นหาข้อมูลซึ่งอันนี้เพิ่มประสิทธิภาพในการค้นหาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเร็วมาก
นอกจากในเรื่องของการสรุปข้อมูลนะคะเราสามารถเอา
โอเค
เอ ไอ มาทำงานด้าน KM อื่นๆได้อีกไหมคะ พี เอส
อ่าอย่างการสรุปประชุมนี้ก็ถือว่าเป็นการเป็น KM เหมือนกันเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นกรณีศึกษาเนาะอย่าง Cisco นี่เขาใช้ Firefly เอ ไอ ในการมาช่วยสรุปประชุมก็คือไม่ได้ว่ามามาทำแล้วได้คำตอบเลยนะมาช่วยเฉยๆมาช่วยสรุปประชุมเพราะก็คือยังมีคนมาต้องเข้าไปคอยอ่าอะไรนะไปดูว่ามันสรุปออกมาถูกต้องไหม action plan อ่า action ถูกต้องไหมอะไรต่อมีอะไรนะครับเพราะฉะนั้นอ่ามันก็ช่วยได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะมากแล้วล่ะ
อันนี้ช่วยงานได้เยอะเลยนะคะในเรื่องของการประชุมคิดว่ามีหลายๆท่านก็แบบน่าจะสนใจในด้านนี้แต่เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันอีกทีนะคะว่าจะมี เอ ไอ ตัวไหนที่เข้ามาช่วยในด้านนี้กับเราได้บ้าง แล้วก็เท่าที่หามาค่ะ
ครับผม
พี เอส ก็มีพวกมีในเรื่องของการจัดการของเอกสารหรือว่าเนื้อหาใหม่ๆที่เราเข้ามาแล้วเราก็ไปให้ เอ ไอ เขาช่วยทำตัวนี้ก็สามารถเป็นเรียกว่าเป็น KM เหมือนกันใช่ไหมคะตัวนี้
ใช่ครับผมเพราะว่าข้อมูลเราเยอะมากเนาะบางทีจะให้พนักงานไปอ่านข้อมูลทั้งหมดเลยเนี่ยมันก็ยากก็อาจจะแบบไปซักเหมือนกับช่วยกันสร้างเนื้อหาในการฝึกอบรมด้านนี้หรือว่าพนักงานระดับนี้หรือว่าพนักงานฟังก์ชันนี้นะครับก็จะสามารถที่แบบเหมือนสกัดเฉพาะอันที่เกี่ยวเนื่องกับพนักงานกลุ่มนี้ได้อันนี้มันก็ทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นอย่างนี้เป็นตัวอย่างเนาะใช้ Jasper ในการค้นหาอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับของ Unilever ที่ใช้ Coursera นะครับเป็นสร้างร่วมกับ เอ ไอ นะครับสร้างสร้างคลาสเพิ่มทักษะให้พนักงานก็คือให้เหมาะกับพนักงานโดยที่แบบเออไม่จำเป็นต้องสร้างเองทั้งหมดเนาะอันนี้ก็ทำให้ได้สองอย่างเนาะก็คือตอนสร้างก็เร็วขึ้นแล้วก็ตอนที่อบรมก็จะทำงานได้เร็วขึ้นอันต่อไปก็เป็นเรื่องของ Deloitte อันนี้ก็ใช้ ช่วยในการ สรุปประชุมเหมือนกันนะครับใช้ Copilot แต่ว่าต้องออกตัวนิดนึงว่า Copilot ของบริษัทเรานะครับยังทำตรงนี้ไม่ได้ต้องเป็นเวอร์ชันที่ advanced กว่านี้นิดนึง
หลังจากที่ฟังตัว use case มาเนี่ยจะเห็นว่าตัว เอ ไอ เนี่ยถ้าเราสามารถเอา เอ ไอ เข้ามาช่วยในเรื่องของตัว KM เราได้ มันจะมีประโยชน์แบบมากๆเลย พี เอส พอจะช่วยสรุปได้ไหมคะว่าประโยชน์ของการเอา Gen เอ ไอ เข้ามาทำงาน KM เนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ครับผมก็เนี่ยครับสามารถเลยก็คือค้นหารักษาแล้วก็ ส่งมอบความรู้อย่างแรกเลยก็คือมันค้นหาได้เร็วๆเนาะอยากจากที่จะใช้ Search Engine แล้วได้ออกมาเป็น text หรือได้ออกมาเป็นว่ามันอยู่ไฟล์ไหนบรรทัดไหนอันนี้มันก็จะสรุปเป็นเนื้อหาให้เราเราถามปุ๊บได้เนื้อหาที่ตรงกับที่เราถามแล้วก็ตรงกับเฉพาะเจาะจงกับเราอะไรอย่างนี้นะครับเรื่องของรักษาความเชี่ยวชาญก็คือสามารถจะช่วยแบบสกัดความรู้จากผู้เชี่ยวชาญได้สมมติว่าผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งกำลังจะลาออกแล้วมี grace period อยู่ประมาณเดือนสองเดือนที่แบบจะต้องส่งมอบความรู้หรือว่าฝึกหัดคนต่อไปบางทีเนี่ยก็อะไรนะอาจจะได้รวบรวมความรู้ได้ไม่หมดเนาะหรือว่าอาจจะไม่ถนัดในการเขียนเอกสารก็อาจจะสรุปมาเป็นข้อๆๆไปแล้วก็ให้ Generative เอ ไอ เนี่ยช่วยรวบรวมแล้วก็สร้างเป็นเอกสารให้
ตัวนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ อยากเอามาลองทำเลยเพราะว่ามีองค์ความรู้หลายอย่างเลยที่แบบหลุดออกไปเวลาที่แบบมีคนลาออกหรือว่ามีคนแบบเปลี่ยนถ่ายงานที่แบบอาจจะไม่ครบถ้วน ถ้าตัวนี้มาเข้าช่วยเนี่ยสามารถเอาความรู้ไปต่อยอดได้อีกเยอะเลยนะคะ พี เอส
ใช่ครับผม
แล้วในเรื่องของความท้าทายอะค่ะว่าถ้าเราจะเอา เอ ไอ มาทำ KM เนี่ยเรามีความท้าทายอะไรบ้างไหม
ครับผมก็อย่างแรกเลยก็คือคุณภาพเนาะยังไงคุณภาพขอให้มันครบขอให้มันดีขอให้มันได้ประมาณนั้นนะครับแล้วก็เรื่องของข้อมูลที่เอามา train หรือว่าเอามาให้ตัว เอ ไอ ค้นเนี่ยนะครับควรจะเอาข้อมูลมาให้ครบหรือถ้าไม่ครบเนี่ยเราก็ควรจะแบบใช้คำว่าพึงระลึกเอาไว้นะว่ามันยังไม่ครบอย่างเช่นสมมุติว่าพนักงานของเรามีแต่คนไทยหมดเลยอยู่ดีมีต่างชาติมาสมัครงานปุ๊บเราบอกว่าโอ๊ย ต่างชาติก็ต้องทำอย่างนี้พออะไรนะพอคนต่างชาติมาค้นข้อมูลปุ๊บเอาได้ข้อมูลที่มันเกี่ยวกับคนไทยไม่เกี่ยวกับต่างชาติอะไรพวกนี้เราก็ต้องระวังเรื่องพวกนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องความเป็นส่วนตัวก็คือเรื่องของข้อมูลไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนตัวของเราหรือว่าข้อมูลส่วนตัวของบริษัทอันนี้เราก็ต้องช่วยกันปกป้องไม่ให้หลุดออกไปรวมทั้งข้อมูลของลูกค้าอะไรด้วย ครับ
อ๋อแล้วฟังแบบนี้ละเริ่มเริ่มรู้สึกอยากใช้แบบ เอ ไอ เข้ามาช่วยทำ KM ให้ตัวเองแบบจริงจังละแล้วถ้าเราอยากจะเอามาใช้เองไม่ว่าจะใช้เองหรือไปขอให้กับทีมงานพัฒนาอย่างเงี้ยค่ะเรามีขั้นตอนหรือว่าเราควรจะเริ่มต้นยังไงเราถึงจะเอา เอ ไอ มาใช้ในงาน KM ได้บ้างคะ
ก็ก่อนอื่นคือเราต้องมีงาน KM ของเราก่อนเนาะแล้วงาน KM ของเราเนี่ยต้องมาต้องมาดูว่าอะไรที่มันเป็น routine มากๆมันจะมีงานอยู่สองอย่างเนาะที่ที่ เอ ไอ มาช่วยได้ อันหนึงก็คือเป็นเรื่องของ automation ก็คือเอามาเอามาแทนคนในการทำอะไรที่มันซ้ำๆอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ generation คือช่วยกันในการสร้างสร้าง KM สร้าง document สร้างอะไรต่อมีอะไร ซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยนะครับถ้ามันเป็นงานที่เราทำอยู่แล้ว ตอนนี้มัน พี โอ ซี ง่ายมากเลยนะ ก็คือมันใช้คำว่าอะไรนะ Rapid Prototype เนาะหรือว่า Mini พี โอ ซี เนี่ยก็คือเอาตัว แอล แอล เอ็ม ที่มีอยู่ในตลาดเนี่ยมาลองทำดูเลยว่าเฮ้ยมันมาช่วยได้ไหมมันทำได้ไหมเพราะฉะนั้นสุดท้ายเราก็มาเลือกเครื่องมือก่อนว่าโอเค เครื่องมืออันนี้สามารถช่วยอันนี้ได้เครื่องมืออันนี้สามารถช่วยได้ ซึ่งตรงเนี้ยค่อนข้างจะลองเองได้นะหมายถึงว่าคนที่ทำงานนะลองเองได้ถ้าเรามีพื้นฐานทางการใช้ เอ ไอ ลองก่อน พอลองเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆทำเป็นโครงการนำร่องเนาะเขาบอกว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นเราก็จะทำกระบวนการนี้โดยใช้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วสักพักเราก็บอกว่าโอเค ใช้ แอล เอ็ม อาจจะไม่สะดวกใช้อ่าของที่จะต้องจ่ายแต่ละคนก็อาจไม่สะดวกอาจจะมาสร้างมาเป็นโปรเจกต์อาจจะเป็นโปรเจกต์เล็กๆ หรือโปรเจกต์ที่แบบยิ่งใหญ่มากครอบคลุมทั้งหน่วยงาน เสร็จแล้ว อันเนี้ยมันก็จะเป็นอะไรนะ เหมือนกับโครงการที่เราเอาไปใช้งานได้จริง แล้วแถมยังสามารถที่จะแบบเหมือนกับเผยแพร่ไปให้กับหน่วยงานอื่นๆได้อีกด้วยครับผม
อ่าฟังเส้นทางจาก พี เอส แล้วนี้แบบเริ่มคุ้นๆแล้วเหมือนเคยเห็นน้องๆเยาวชนที่มาร่วม CAI Camp เมื่อปีที่แล้วอะค่ะ ก็มีแบบไอเดียที่ได้รับมาจาก วี ยู เหมือนกันว่าโอ้ยเขาอยากได้คนมาช่วยจัดการคลังความรู้เขาเหลือเกินหรือว่าสรุปคลังความรู้พวกนี้ค่ะ ก็เลยส่งปัญหาเข้ามาให้ CAI Camp แล้วน้องๆเยาวชนที่เข้าร่วมนะคะ หาวิธีในการพัฒนา เอ ไอ เข้ามาช่วยตัวนี้ก็ได้เป็นตัว เค เอ็ม Chatbot สำหรับงาน เอส เอ็ม อี แล้วก็ เค เอ็ม Chatbot สำหรับงานทำตัว ไอ ที Document หรือพวก Software Architecture ซึ่งตัวผลงานพวกนี้ค่ะ มันเป็นการทำ พี โอ ซี หรือว่า Proof of Concept เหมือนที่ พี เอส พูดเลย คือน้องเขาทดลองใช้กันในค่ายอะค่ะ คือเห็นผลลัพธ์ออกมาแบบค่อนข้างชัดเจนเลยว่า เอ้ย ถามเข้าไปแล้วเขาสามารถตอบข้อมูลที่เฉพาะทางที่เกี่ยวข้องกับข้อมูล เอส เอ็ม อี ของบริษัทของเราได้ เฮ้ย มันดูแบบน่าสนใจมากๆเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตอนนี้ค่ะของบริษัทเราก็มีทีมจากทางตัวซอฟต์ถ้าจำไม่ผิด เขาก็กำลังพัฒนาเรื่อง อาร์ เอ จี ที่พี่เอสพูดเมื่อสักครู่ ซึ่งเป็นการจัดการเรื่องของ เค เอ็ม เหมือนกัน อันนี้ถูกต้องไหมคะพี่เอส
ใช่ครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่เรามานั่งคุยกันเนาะว่าอันไหนที่เอาไปทำต่อได้อันไหนที่เอาทำต่อไม่ได้อันไหนคุ้มอันไหนไม่คุ้มเนาะ
อืม
ประมาณนั้น
ถ้าเราอยากจะทำต่อแบบนี้ค่ะ เราก็ต้องแบบทำในเรื่องของ feasibility หรือว่าการประเมินความเป็นไปได้ของข้อมูลเราก่อน แล้วก็สามารถเอาเข้ามาปรึกษากับทางทีม ซี เอ ไอ เพื่อที่จะต่อยอดเอาไปใช้ในหน่วยงานได้ใช่ไหมคะ พี่เอส
ใช่ครับผมก็ถ้ามีอะไรนะถ้าถ้าอยากจะทำต่อเนาะเราก็เราก็คุยกันไปเรื่อยๆว่าเราจะไปถึงไหนนะครับไม่ว่ายังไงก็ตามสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องตั้งเป้าหมายให้ดีเนาะว่าเราจะไปแก้ปัญหาอะไรกับอย่างที่สองก็คือเราต้องดูความคุ้มค่าว่ามันคุ้มไหมประมาณนั้นครับ
จริงๆเราพูดกันมาค่อนข้างยาวแล้ว คิดว่าหลายๆคนที่เข้ามาใน รายการครั้งนี้อาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพว่าแล้วลักษณะของ KM มันเป็นยังไง เพราะว่า KM ที่เราพูดมาเมื่อสักครู่ส่วนใหญ่จะเป็น KM ในภาพของการพัฒนาโดยผู้เชี่ยวชาญ แต่ตอนนี้เรามีเครื่องมือที่คนทั่วไปก็สามารถใช้งานได้เป็นฟีเจอร์ที่ พี เอส เคยนำเสนอ เคยแบบแนะนำไปแล้วก็คือฟีเจอร์ตัวโปรเจกต์ของตัว OpenAI หรือว่า ChatGPT ก็จะเป็นในส่วนของตัว ChatGPT นะคะ ก็เมื่อสักครู่นี้ก็คือ พี เอส บอกว่าเราจะมีตัวข้อมูลของเราก่อนใช่ไหมคะ เราถึงจะทำตัว KM ได้
ใช่
สแตมก็เลยไปลองเล่นมาละทำนโยบายบริษัทของ Omega Tech อันนี้คือสร้างบริษัทตัวเองขึ้นมาเลย แล้วบอก เอ้ย เรามีนโยบายนะเรามี
<laughs>
เอฟ เอ คิว ให้คุณด้วยนะ แต่ถ้าเป็นคนทั่วไปมาถามตัว
สุดยอด
KM แบบยังไม่มี เอ ไอ นะคะ พี เอส ข้อมูลที่ได้จากตัวตัวนี้ออกมาก็คือจะเป็นแบบทื่อๆเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ก็คุณเป็นตัวอักษรอย่างนี้เลยอย่างที่สแตมโชว์เลย
อ๋อ มันก็คือจะมาเป็นทื่อๆ บางทีคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจ แล้วทีเนี้ยสแตมก็เลยแบบว่า โอเค เราอัปโหลดไปแล้วเราก็เลยถามว่า คือฉันลืมอีเมล ฉันลืมรหัสผ่าน เข้าอีเมลของบริษัทต้องทำยังไง อ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก่อนดีกว่า มันจะมีตัวที่เป็นเวอร์ชั่น ไม่มีข้อมูล ฉันลืมอีเมลรหัสผ่านต้องทำยังไง คำตอบที่ได้กลับมาคือ
<laughs>
ก็ไปหน้าล็อกอินแล้วกดลืมรหัสผ่านหรือ forget password แล้วก็เปลี่ยนข้อมูลรับ เอส เอ็ม เอส ปกติ แต่บริษัทส่วนใหญ่มันไม่สามารถทำแบบนั้นได้
อืม
มันจะต้องมีแบบวิธีเฉพาะของมัน
อืม
ซึ่งไอ้ตัวนี้หลังจากที่ใส่ข้อมูลเข้าไปให้ค่ะ จะเห็นว่ามันดึงข้อมูลออกมาได้นะ ให้ให้ไปที่ reset password portal ก็เหมือนตัว เอช อาร์ Connect ต่างๆของเรามี แล้วก็เข้าไปแจ้งตัวของ ไอ ที Support ของบริษัท Omega Tech ของเรา
อืม
ตัวนี้คือเห็นภาพชัดเจนเลยว่าเฮ้ยมันดึงข้อมูลออกมาได้จริงๆนะ แต่เงื่อนไขในการดึงข้อมูลคือเราจะต้องจัดการข้อมูลของเราให้เป็นระเบียบในระดับหนึ่ง อันนี้เข้าใจถูกใช่ไหมคะ พี เอส
ใช่ครับผมคือพอมาสมัยนี้อาจจะแบบไม่ถึงกับต้องเป็นระเบียบเป๊ะเป๊ะ format database หรือ format เป็นอะไรที่แบบสวยงามขนาดนั้นแต่ว่าก็มีข้อมูลให้ครบแล้วก็มีค่อนข้างที่จะไม่ขัดกันเองหรือไม่คือคือทำค่อนข้างให้ครบละกันใช้ใช้คำว่าให้ครบดีกว่า
อ่า
นะครับมันก็จะมันก็จะสามารถไป search ให้เราได้ละ
อ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แบบลองทำดูก็คือในเรื่องของตัวอยากปรับเวลาเริ่มงานต้องทำยังไง อันนี้เขาก็ดึงมาตอบให้เลยนะ มีบอกให้ด้วยว่าดึงมาจากตรงไหน ดึงมาจากไฟล์ที่ชื่อว่านโยบายบริษัท Omega Tech อ่ามีแจ้งเลยนะว่าเนี่ยบริษัทมีนะบอกว่าปรับยืดหยุ่นได้ในช่วงเวลานี้ถึงเวลานี้ แล้วคุณจะต้องดำเนินการอย่างไร ก็แจ้งเลยตรวจสอบนโยบายแจ้งหัวหน้าอัปเดตในระบบ แล้วก็ตรวจสอบผลกระทบการทำงาน แล้วมีช่องทางการติดต่อ เอช อาร์ ไหมฉันจะแจ้งเรื่องนี้เนี่ย บอกนี่เลยคุณไปนี่เลย เอช อาร์ Hotline อาจจะยังไม่ละเอียดมากเพราะว่าตัวนโยบายกับ เอฟ เอ คิว ที่ทำไว้ไม่ค่อยละเอียดมากเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นข้อมูลจริงๆที่เราที่เราทำเนี่ยอาจจะมีถึงขั้นแบบเป็นเบอร์
<laughs> อืม
Hotline แปะมาให้เลยแบบ หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ที่เราใช้กัน หรือว่ากรอกแบบฟอร์มออนไลน์ ซึ่งก็เห็นแบบชัดเจนมากขึ้นเลยว่ามันสามารถทำได้จริงๆ กับอีกอันนึงที่ลองทำก็คือเป็นในเรื่องของการเพิ่มข้อมูล เราก็ถามไปว่า เอ้ย เมื่อกี้มีแค่ เอฟ เอ คิว กับมีนโยบายเองนะ เราอยากเพิ่มข้อมูลเกี่ยวกับการเบิกจ่าย เราสามารถทำได้อย่างไร ก็คืออันนี้มันก็แจ้งเลยว่าเป็นเพิ่มหมวดหมวดหมู่ใหม่ในนโยบายบริษัท แล้วก็นำเข้าไปยื่น ยื่นเอกสารที่ใคร ระบุขั้นตอนการยื่นเอกสารต่างๆ อันนี้คือขั้นตอนของการเตรียมเอกสาร
อืม
พอเตรียมเอกสารเสร็จแล้วปุ๊บก็คือนำไปแจ้งให้กับตัวพนักงาน แล้วก็อัปเดตข้อมูลลงใน เอฟ เอ คิว ของบริษัท ก็คือเป็นตัวไฟล์ เอฟ เอ คิว ที่เราโชว์เมื่อสักครู่ก็คือเพิ่มเข้าไปในหน้านี้ได้เลยว่า เอ้ย มันมีข้อมูลประมาณนี้นะ หมายความว่าถ้าเราอยากจะเอา เอ ไอ เข้ามาช่วยทำ เค เอ็ม ไม่ใช่ว่าทำ เค เอ็ม ครั้งแรกแล้วจบ แต่เราต้องอัปเดตตัว เค เอ็ม เรื่อยๆ ซึ่งก็จะเป็นในเรื่องของการแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะค่า maintain ตัว
นะนะฮะ
ระบบตัวนี้ใช่ไหมคะพี่เอส
ครับผมก็คือต้องมาคอยอัปเดตตลอดเวลาไม่งั้นก็จะเรามีอะไรนะนโยบายบริษัทออกเมื่อปีเมื่อสองปีที่แล้วออกเมื่อปีนี้บางทีอาจจะขัดกันต้องเอาตัวเก่าออกเอาตัวใหม่ใส่อะไรประมาณนี้ด้วยครับผม
ก็จากที่แสดงมาให้ดูในส่วนของตัวนี้ค่ะ ก็จะเห็นแบบเป็นภาพค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าตัวลักษณะของ เค เอ็ม มันจะเข้ามาช่วยงานของเรายังไงได้บ้าง เอ ไอ เข้ามาช่วยงานเรายังไงได้บ้าง ก็เห็นภาพค่อนข้างชัดเจนเลย ส่วนใครที่แบบ อุ้ย มันน่าสนใจมากนะ อยากเอาไปลองทำ ทุกคนสามารถลองแบบง่ายๆในของตัว ChatGPT ได้ แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าตอนนี้ ChatGPT อ่ะ มันก็ไม่ได้แบบว่าเก็บข้อมูลของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกท่านที่เข้ามาใช้งานก็อย่าลืมเข้าไปตรวจสอบนะคะ ว่าตัวเองทำการปิดข้อมูลตรงส่วนนี้หรือยังหลังจากที่กดตัวไอคอนที่เป็น Account ของเรานะคะ แล้วก็เข้ามาที่ตัว Data Control ตรวจสอบนะคะว่า Improve the model of for everyone เนี่ยเปลี่ยนเป็น off หรือยัง ทั้งตัวฟรีแล้วก็ตัวจ่ายเงินสามารถเปลี่ยนเป็น off ได้นะคะสำหรับของตัว OpenAI หรือว่า ChatGPT ส่วนของฝั่ง Gemini รู้สึกจะตั้งค่าเป็น private ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ พี่เอส
ใช่ครับผมอ่าเดี๋ยวขอแนะนำเพิ่มเติมแล้วกัน ถ้าเกิดเราใช้ ChatGPT เนาะมันมีโปรเจกต์ให้ใช้ก็คือโยนไฟล์เข้าไปได้ ยี่สิบ ไฟล์ที่เราเคยคุยกันก่อนเนาะก่อนหน้านี้ ทาง Google เขาก็มี product ของเขาออกมาชื่อว่า Notebook แอล เอ็ม ไม่ได้อยู่ใน Gemini โดยตรงนะ เป็น Notebook แอล เอ็ม ก็คือเป็น product อีกตัวหนึ่งเลย แต่ว่าก็คือทำงานเหมือน แอล แอล เอ็ม ทั่วไปเนี่ยแหละ แล้วก็สามารถแต่ว่า functionality ของเขาเน้นมากๆเลยก็คือสามารถโยนไฟล์เข้าไปได้แล้วเยอะกว่า ChatGPT ด้วยโยนไฟล์ได้ ห้าสิบ ไฟล์ แต่อาจจะไม่ใช่ไฟล์อย่างเดียวด้วยอาจจะเป็นลิงก์เว็บเพจหรืออาจจะเป็น YouTube วิดีโอใส่เข้าไปได้ เพราะว่า Gemini Context Window เขาใหญ่มากก็คือพูดง่ายๆคือเขาสามารถอ่านแล้วจำได้เยอะกว่าประมาณนั้นนะครับ ก็เลยอ่าเพราะแต่พอมันเป็น Notebook แอล เอ็ม ก็คือเขาจะมีเขาใช้คำว่า guardrail เนาะก็คือป้องกันไม่ให้มันเอาข้อมูลที่อยู่นอกเอกสารเนี่ยมาตอบเรามากกว่าอย่างอ่า ChatGPT Project เนี่ยเราต้องระวังเนาะต้องต้องเหมือนกับต้องคอยเช็คกับมันว่าอันนี้เอามาจากเอกสารแน่นะ แต่ว่าเขาก็มีเขาก็มีอะไรนะมีลิงก์ให้เนาะแต่ว่าอย่างอ่า Notebook แอล เอ็ม เนี่ยก็คือคนที่ทำอ่ะ Google เคยคุยกับพนักงานเอ่อเจ้าหน้าที่ที่ Google เนาะเขาก็บอกว่าโอเคนี่ก็คือเขียนแบบกันไว้เต็มที่เลยว่าพยายามไม่ให้เขาเอาข้อมูลข้างนอกมาตอบเราหรืออะไรประมาณนั้นสุดท้าย แต่ว่าสุดท้ายยังไงก็ตามเราก็ต้องดูอาการอ้างอิงของเขาเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นก็ ลองใช้ตัวนี้ได้ไปลองใช้ Notebook แอล เอ็ม ได้
อ๋อสรุปก็คือนอกจากเราจะมีตัว tool ฟรีสำหรับทดสอบเล็กๆเป็นตัวบุคคลแล้วเนี่ยเราก็ยังมีหน่วยงานที่พร้อมจะ support สำหรับใครที่อยากจะเริ่มเอาตัว เค เอ็ม กับตัว เอ ไอ เนี่ยมาใช้ในหน่วยงาน หรือว่ามีข้อมูลของเราแล้วแต่ยังไม่แน่ใจจะเริ่มต้นยังไง ตัวนี้สามารถมาปรึกษากับทาง ซี เอ ไอ ได้นะคะ ก็สามารถส่ง contact เข้ามาที่ cai at cpall dot co dot th ก่อนได้เลยว่าอยากจะปรึกษาเรื่องประมาณนี้หลังจากที่ให้คำปรึกษาเนี่ยเราก็มาดูกันว่าแนวทางในการพัฒนาจะไปทางด้านไหนต่อได้ ก็สำหรับวันนี้ในส่วนของเรื่องตัว Gen เอ ไอ กับ เค เอ็ม ก็มีเพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามาร่วมฟังในวันนี้ขอบคุณพี่เอสที่เข้ามาให้ความรู้ในเรื่องของตัว เค เอ็ม แล้วก็แนวทางในการใช้ เอ ไอ กับทาง เค เอ็ม นะคะ